จังหวัดพังงาได้มอบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ได้รับรางวัลการประกวดผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 2 โดยจะเข้ารับพระราชทานรางวัลในวโรกาสครบรอบ 84 พรรษา เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 กรกฎาคม 2553 นายเยี่ยมสุริยาพาลุสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดพังงาแสดงความยินดีพร้อมมอบโล่เกียรติคุณและประกาศเกียรติคุณในนามของจังหวัดแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลในการประกวดผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 2 ภายในการประชุมประจำเดือนของส่วนราชการจังหวัดพังงาณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นางปราณีรัตนประยูรพัฒนาการจังหวัดพังงากล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้จัดประกวดผลงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครั้งที่ 2 จำนวน 10 ประเภทซึ่งจังหวัดพังงาได้จัดส่งผลงานเข้าประกวดจำนวน 5 ประเภทโดยผลของการประกวดจังหวัดพังงาได้รับรางวัลดังนี้คือนายสมพงษ์พรผลอำเภอตะกั่วทุ่งได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเภทประชาชนทั่วไปชุมชนบ้านตีนเป็ดอำเภอท้ายเหมืองได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประเภทชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนายประเสริฐ ณ นครอำเภอทับปุดได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประเภทเกษตรทฤษฎีใหม่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกะไหลรวมใจอำเภอตะกั่วทุ่งได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประเภทธุรกิจขนาดย่อม โรงเรียนอ่าวมะม่วงอำเภอเกาะยาวได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประเภทองค์กรภาครัฐในส่วนภูมิภาค สำหรับหมายกำหนดการที่จะเข้ารับพระราชทานรางวัลทางคณะกรรมการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแจ้งว่าจะดำเนินการในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสครบรอบ 84 พรรษาในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2554
ลมแรง สายฝนสนั่นทนไฟ ชาว